ท้องฟ้ายามเย็นคาวบอยหนุ่มเดินเดียวดายผ่านทะเลทรายเขาคือชายผู้ถูกตราหน้าว่าเป็นโจรทั้งที่ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผย ซึ่งในขณะเดียวกัน ภายในเมืองเล็กๆ ผู้คนต่างพูดถึงคาวบอยโจรที่หนีการจับกุม เมื่อคาวบอยหนุ่มก้าวเข้าสู่เมือง ทุกสายตาจับจ้องด้วยความหวาดระแวง กลัวว่าเขาผู้นี้จะเข้ามาทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย บรรยากาศชาวบ้านโดยรอบเต็มไปด้วยความหดหู่ บางคนรีบปิดประตูบ้านหนี บางคนมองด้วยความหวาดกลัว แต่คาวบอยหนุ่มคนนั้นก็ทำเป็นไม่สนใจ และไปนั่งดื่มเหล้าชิลๆในร้านเหล้าแห่งหนึ่ง โดยที่คนภายในร้านก็มองและนินทาเขาเต็มไปหมด พอเวลาผ่านไปได้สักพัก ทันใดนั้นแก๊งโจรตัวจริงก็กรูกันเข้าปล้นบ้านเมือง ทุกอย่างเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ชาวบ้านทั้งหญิงและชายต่างพากันวิ่งหนีอย่างอลหม่านเมื่อคาวบอยหนุ่มได้ยินเสียงปืน เขารีบวิ่งไปต่อสู้กับพวกแก๊งโจรอันธพาลทันที พวกแก๊งโจรอันธพาลยิงปืนอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่สนว่ากระสุนนั้นจะไปโดนผู้บริสุทธิ์บ้างหรือไม่ เขาวิ่งหลบกระสุนอย่างชำนาญ ทั้งๆที่พวกแก๊งโจรยิงปืนตลอด โดยไม่มีช่องว่างให้หลบเลยด้วยซ้ำ จังหวะที่คาวบอยหนุ่มมีกำแพงเป็นที่กำบังพอดี เขาก็ใช้โอกาสนั้นยิงตอบโต้ใส่พวกแก๊งโจรอย่างแม่นยำ ทางฝ่ายหัวหน้าแก๊งโจรเห็นว่าเขาเสียลูกน้องเป็นจำนวนมาก เห็นทีว่าถ้าสู้ต่อ คงต่อกรกับคาวบอยหนุ่มคนนี้ไม่ได้ จึงสบโอกาสบอกลูกน้องให้ถอยทัพทั้งหมด พวกแก๊งโจรวิ่งหนีกันหางจุกตูด เพราะในใจลึกๆกลัวว่าจะโดนคาวบอยหนุ่มจัดการ ผู้คนทั้งเมืองดีใจเป็นอย่างมากที่พวกแก๊งโจรหนีไปแล้ว พวกเขาสรรเสริญความกล้าหาญนี้กับคาวบอยหนุ่มที่พวกเขาเคยมองในแง่ร้ายให้ คาวบอยหนุ่มรับคำสรรเสริญนี้ไว้ และเขาก็เดินจากไปในแสงตะวัน ทิ้งไว้เพียงตำนานของกระสุนสุดท้าย